รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เสนอ Halo Indonesia
สวัสดีครับ ผมนิธิพลดุริยะศิริกุลนะครับ
และดิฉันปาล์มปัทมาจันทรไพฑูรย์ค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Halo Indonesia รายการสอนภาษาอินโดนีเซียนะครับ
Halo Indonesia
ขั้นพื้นฐานที่จะให้คุณผู้ชมนำคำศัพท์และประโยคไปใช้แบบง่ายๆครับ
และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
ใช่ครับผมแล้วน้องปาล์มเอากระดาษนี้มาทำไมครับเนี่ย
เอามาทดสอบพี่นี้ไงคะ
ทดสอบเพื่อครับ
ทดสอบทบทวนในสิ่งที่ได้สอนพี่นิไปแล้วไงคะ เอาง่ายๆเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเรื่องตัวเลขละกันค่ะ
ตัวเลข โอเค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 เริ่มเลยก็ได้ครับปาล์มอยากจะเขียนอะไรก็เขียนมา
โอเคค่ะ โอเค
ทีนี้อาจจะรู้แล้วก็ไม่รู้ก็นะครับ อันนี้คือเราก็ เขียนว่าอะไรครับ
เลข5ภาษาอินโดนีเซียว่ายังไงคะ
ลิมาครับ
ถูกต้องค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะทดสอบเลขต่อไปแล้วนะคะ
<laughs> ขอร้องคือแบบอย่าเอาอะไรที่มันยากๆใช่ไหม
อย่าเอาง่ายๆใช่ไหม
ไม่เขียนมาเขียนมาพี่นี้ลองดูว่าจะยากเปล่า
อ่ะ
เลข9ใช่ไหม
เลข9อ่านว่าอะไรคะ
Sembilan
ถูกต้องค่ะพี่นิเก่งมากเลยค่ะ ยังจำได้ อ่ะ เราไปดูเลขต่อไปนะคะ
ครับ20เหรอ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ 20 ภาษาอินโดนีเซียอ่านว่ายังไงคะ
<laughs> เลข20อ่านว่า dua puluh
ถูกต้องค่ะพี่นิเก่งมากๆเลยค่ะ อะไรจะเก่งขนาดนี้
ใช่แล้วครับแล้วนี่ก็ว่าพอได้แล้วนะ โอเค น้องปาล์มอันนี้คือว่าพี่นี้ เลข 1,000 ใช่ไหมคือว่าจำไม่ได้แล้วน้องปาล์มคือว่ามันเกิน memory ของพี่นี้ไปแล้วนะคือว่าพี่นี้เขาก็มอบให้ท่านผู้ชมมากกว่า
อ๋อ อันนี้ปอมก็ล้อเล่นค่ะ จริงๆ อันนี้ปอมยังไม่เคยสอนพี่นี่นะคะ จริงๆตัวเลขนี้ค่ะ อ่านว่า seribu seribu นะคะ
Seribu 1,000นะครับ
แล้วรู้ไหมคะว่าทำไมปอมต้องเขียนตัวเลขให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เพราะอะไรหรอ
เพราะวันนี้ปาล์มจะมาสอนเกี่ยวกับอาชีพพนักงานแลกเปลี่ยนเงินตราไงคะพี่นี้
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องเกี่ยวข้องกับตัวเลขเนอะนี้ก็แบบไม่รู้มาตั้งนานดัน
ใช่แล้วค่ะ
ดันไปเล่นเกมด้วย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เกี่ยวกับตัวเลข ซึ่งตัวเลขที่ว่าถึงเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ
ครับ
วันนี้ปาล์มจะมาเล่าให้พี่นิและคุณผู้ชมฟังในเรื่องเคล็ดลับการเลือกร้านแลกเปลี่ยนเงินค่ะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมก่อนออกเดินทางไปต่างประเทศ
ดี
คือการแลกเปลี่ยนเงินตราของประเทศต้นทางเป็นสกุลเงินของประเทศปลายทางก่อนนะคะ การแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างๆ
อืม
เราสามารถแลกเปลี่ยนได้จากหลายสถานที่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ร้านรับแลกเงิน ธนาคาร สนามบิน โรงแรม หรือจากตู้ ATM ในประเทศปลายทางนะคะพี่นี้
ครับ
วันนี้ปาล์มมีเคล็ดลับการเลือกร้านรับแลกเงินมาฝากทุกคนค่ะ เรามาดูเคล็ดลับแรกคือการแลกเปลี่ยนเงินผ่านร้านรับแลกเงิน ก่อนที่เราจะแลกเปลี่ยนเงินที่ร้านรับแลกเงิน ให้เราตรวจสอบหรือมองหาสติกเกอร์ PVA Berizin นะคะ หรือภาษาอินโดนีเซียอ่านว่า PVA Berizin นะคะ ร้านที่มีสติกเกอร์ดังกล่าว เป็นร้านที่ได้รับการอนุญาตให้ประกอบกิจการอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะพี่นี้ สำหรับเคล็ดลับต่อมานะคะพี่นี้การแลกเปลี่ยนเงินตรากับธนาคารนะคะ เคล็ดลับการแลกเปลี่ยนเงินกับธนาคารเนี่ยเราควรแลกเปลี่ยนเงินกับธนาคารในประเทศต้นทางมากกว่าประเทศปลายทางนะคะ
อืม
เนื่องจากธนาคารในประเทศต้นทางมักจะให้อัตราการแลกเปลี่ยนที่สูงนะคะสำหรับเคล็ดลับสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมคือการถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ในประเทศปลายทางนะคะ การรับเงินโดยตรงจาก ATM ของประเทศปลายทางก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในสถานการณ์ที่เร่งด่วนเช่น เมื่อเงินคุณหมดหรือไม่มีเวลาแลกเงินนะคะ คุณสามารถใช้บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตที่หน้าบัตรปรากฏคำว่า Visa Mastercard นอกเหนือจากอัตราการแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างดีแล้ว ค่าธรรมเนียมสำหรับการถอนเงินระหว่างประเทศก็ไม่สูงเกินไปนะคะ โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 รูเปียต่อการถอนด้วยบัตรเดบิต 1 ครั้งนะคะสำหรับค่าธรรมเนียมการถอนเงินสดด้วยบัตรเครดิตนะคะ จะต้องจ่ายอัตราค่าธรรมเนียม 2-4% นะคะ ของจำนวนเงินที่ถอนทั้งหมดค่ะพี่นี้
อ๋อเคล็ดลับก็มีประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่นิจำให้แม่นนะคะ แล้วเลือกเคล็ดลับที่ดีที่สุดนะคะ
ได้ก็สังเกตข้อความหรือว่าที่น้องปาล์มบอกไว้ก็คือว่าจะเจอร้านรับแลกเงินที่ได้แบบว่ามาตรฐานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าจำแลกกับน้องปาล์มได้ไหม มีมาตรฐานไหมครับถ้าเอาเงินมาแลก
มีมาตรฐานค่ะแต่ไม่มีเงิน
อ๋อโอเคครับ <laughs> ช่วงต่อไปนะครับเรามาเรียนภาษาอินโดนีเซียนะครับกับอาชีพพนักงานรับแลกเปลี่ยนเงินกันครับในช่วงรู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซียครับผม
ช่วง รู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซีย
เอาละครับมาถึงช่วงรู้ศัพท์กับภาษาอินโดนีเซียแล้วนะครับนำโดยน้องปาล์มนะครับลุยเข้าไปเลย
เรามาดูคำศัพท์คำแรกกันค่ะ เงินภาษาอินโดนีเซียพูดว่า uang uang
อวง
Uang ภาษาไทยแปลว่าเงินคำศัพท์คำถัดไปค่ะ
อวง
อัตราการแลกเปลี่ยน ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า nilai tukar nilai tukar
Nilai tukar
Nilai tukar ภาษาไทยแปลว่า
ได้อยู่
อัตราการแลกเปลี่ยนค่ะสำหรับคำศัพท์คำถัดไปค่ะ ร้านแลกเงิน ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า tempat penukaran uang tempat penukaran uang
Tempat penukaran uang
Tempat penukaran uang ภาษาไทยแปลว่า ร้านแลกเงินค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนประโยคจากบทสนทนากันค่ะ
บทสนทนาเกี่ยวกับอะไรครับ
บทสนทนาของเราวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแลกเงินนะคะ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ มาแลกเงินนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่แลกเงินนะคะ จะต้องพูดกับลูกค้านะคะ ประโยคแรกก็คือ Selamat siang
หืม
Selamat siang
Selamat siang
Apakah ada bisa saya bantu? Apakah ada saya bisa bantu? Selamat siang ภาษาไทยแปลว่า สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ Apakah ada yang bisa saya bantu? มีอะไรที่ฉันสามารถช่วยได้ไหม
แล้วถ้าเกิดลูกค้าต้องการจะแลกเงินบาทเป็นรูเปียต้องทำไงครับ
ถ้าลูกค้านะคะมีความประสงค์จะแลกเงินนะคะ ลูกค้าต้องพูดว่า Selamat siang, saya ingin tukar uang baht ke rupiah. Selamat siang, saya ingin tukar uang baht ke rupiah. เรามาดูความหมายเป็นภาษาไทยกันค่ะ Selamat siang ภาษาไทยแปลว่าสวัสดีตอนเที่ยง
ครับ
Saya ingin tukar uang baht ke rupiah ภาษาไทยแปลว่าฉันต้องการแลกเงินบาทเป็นรูเปียค่ะ Selamat siang, saya ingin tukar uang baht ke rupiah ภาษาไทยแปลว่าสวัสดีตอนเที่ยง ฉันต้องการแลกเงินบาทเป็นรูเปียค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการที่จะถามลูกค้าว่าลูกค้าต้องการแลกเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเราจะถามเขาว่าอะไร
ลูกค้า ค่ะ ภาษาอินโดต้องพูดว่า Anda ingin tukar uang jumlah berapa? Anda ingin tukar uang jumlah berapa? เรามาดูความหมายเป็นภาษาไทยกันค่ะ Anda ingin tukar uang ภาษาไทยแปลว่า คุณต้องการแลกเงิน Jumlah berapa ภาษาไทยแปลว่าจำนวนเท่าไหร่ Anda ingin tukar uang jumlah berapa? คุณต้องการแลกเงินจำนวนเท่าไหร่ค่ะ
10,000 บาท เออแล้วมันเป็นเงินรูเปียเท่าไหร่อะ
ภาษาอินโดต้องพูดอย่างนี้ค่ะ 10,000 บาท ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Sepuluh ribu baht Sepuluh ribu baht
อืม Sepuluh ribu บาทโอเค
ถูกต้องค่ะพี่นี้ต่อไปนะคะ อัตราการแลกเงินบาทเป็นรูเปียนะคะ ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Berapa nilai tukar uang baht ke rupiah saat ini? Berapa nilai tukar uang baht ke rupiah saat ini นะคะ
อือฮึ
ค่ะ เราไปดูความหมายของประโยคกันค่ะ Berapa ภาษาไทยแปลว่า เท่าไหร่ Nilai tukar ภาษาไทยแปลว่า อัตราการแลกเปลี่ยน uang baht ภาษาไทยแปลว่าเงินบาท ke ภาษาไทยแปลว่าไปยังหรือเป็น รูเปียคือสกุลเงินรูเปีย Saat ini ภาษาไทยแปลว่าขณะนี้ Berapa nilai tukar uang baht ke rupiah saat ini ขณะนี้อัตราการแลกเปลี่ยนเงินบาทเป็นรูเปียเท่าไหร่ แล้วพนักงานนะคะก็จะตอบไปว่าขณะนี้ 1 บาทเท่ากับ 450 รูเปียค่ะ ภาษาอินโดนีเซียพูดว่า Nilai tukar saat ini adalah 1 baht sama dengan 450 rupiah. Nilai tukar saat ini adalah 1 baht sama dengan 450 rupiah. เราไปดูความหมายของประโยคกันค่ะ Nilai tukar ภาษาไทยแปลว่าอัตราการแลกเปลี่ยน Saat ini ภาษาไทยแปลว่าขณะนี้ Adalah ภาษาไทยแปลว่าคือ Satu baht ภาษาไทยแปลว่า 1 บาท Sama dengan ภาษาไทยแปลว่าเท่ากับ 450 rupiah ภาษาไทยแปลว่า 450 รูเปียค่ะ Nilai tukar saat ini adalah 1 baht sama dengan 450 rupiah อัตราการแลกเปลี่ยนขณะนี้คือ 1 บาทเท่ากับ 450 รูเปียค่ะ
อย่างนั้น10,000 บาทแล้วกันพี่แรกเงี้ย
โอเค ถ้าพี่นิต้องการนะคะแลก 10,000 บาทนะคะ พี่นิต้องพูดแบบนี้ค่ะ
อืม
Saya ingin tukar 10.000 baht. Saya ingin tukar 10.000 baht. เรามาดูความหมายของแต่ละคำกันค่ะ Saya ภาษาไทยแปลว่าฉัน Ingin ภาษาไทยแปลว่าต้องการ tukar ภาษาไทยแปลว่าแลกเปลี่ยนนะคะ 10.000 บาท ภาษาไทยแปลว่า 10,000 บาทค่ะ Saya ingin tukar 10.000 baht. ฉันต้องการแลก 10,000 บาทค่ะ ยอดรวมทั้งหมดของเรานะคะ 4,500,000 รูเปียค่ะ ภาษาอินโดนีเซียต้องพูดว่า Total semua 4.500.000 rupiah. Total semua 4.500.000 rupiah. เรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันนะคะ
ครับ
Total ภาษาไทยแปลว่ายอดรวม Semua ภาษาไทยแปลว่าทั้งหมด 4.500.000 ภาษาไทยแปลว่า 4,500,000 ค่ะ รูเปียคือสกุลเงินของประเทศอินโดนีเซียค่ะ Total semua 4.500.000 rupiah ยอดรวมทั้งหมด 4,500,000 รูเปียค่ะ
แบบว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ยจะถ้าเกิดสมมติผู้ใช้บริการเขาจะขอซองจดหมายไว้ใส่เงินทำไงอะ
อ่า ภาษาอินโดนีเซียพูดว่าแบบนี้ค่ะ
อืม
Bolehkah saya minta amplop pakai uang Bolehkah saya minta amplop pakai uang เรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันค่ะ Bolehkah ภาษาไทยแปลว่าได้ไหม Saya ภาษาไทยแปลว่าฉัน Minta ภาษาไทยแปลว่าขอ amplop ภาษาไทยแปลว่าซอง pakai ภาษาไทยแปลว่าใส่นะคะ uang ภาษาไทยแปลว่าเงิน Bolehkah saya minta amplop pakai uang ฉันขอซองใส่เงินได้ไหม พนักงานรับแลกเงินก็จะยื่นซองให้ลูกค้านะคะ และพูดว่า ini amplop ini amplop
อืมอืม
ini amplop ภาษาไทยแปลว่า นี่ซองใส่เงินค่ะ
แหมฟังบทสนทนาแบบนี้แล้วเข้าใจขึ้นเยอะเลยนะครับน้องปาล์ม
ค่ะ เราเรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมและพี่นี้นะคะ อย่าลืมฝึกภาษาอินโดนีเซียกันนะคะ เพราะว่าภาษาอินโดนีเซียไม่ยาก ถ้าอยากให้คล่องต้องหมั่นฝึกฝนออกเสียงให้ถูกต้องค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่นี่ขอกลับบ้านไปฝึกอ่านตัวเลขให้เยอะขึ้นดีกว่านะ
เยี่ยมเลยค่ะพี่นี้
<laughs> แต่ไม่รับปากนะว่าจะได้เยอะเท่าไหร่
นั่น นั่น
<laughs> ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องปาล์มมากๆเลยนะครับและครั้งหน้านะครับน้องปาล์มจะมาสอนคำศัพท์ประโยคเกี่ยวกับอาชีพอะไรนะครับต้องติดตามกันนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับหรือทางช่อง ETV นั่นเองนะครับและหากท่านใดพลาดรับชมนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv นะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Halo Indonesia ของเราสองคนก็หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Halo Indonesia.